อีกเพียงสองตอนเท่านั้นครับ Joker War ก็จะจบลงแล้ว โดยในตอนนี้โจ๊กเกอร์ได้เริ่มวางแผนขั้นสุดท้ายที่เขาจะเล่นงาน Batman และการช่วยเหลือของ Bat Family จะสามารถกู้วิกฤตในเมืองได้หรือไม่ ไปชมกันต่อเลยครับสำหรับ Joker War ตอนที่ ห้า สำหรับใครที่เพิ่งมาตามนะครับ เราได้ทำ playlist ที่จะทำให้คุณติดตาม The Joker War ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนปัจจุบัน สามารถคลิกที่มุมขวาเพื่อเข้าไปดูได้เลย ในตึกหรูย่านมิดทาวน์โจ๊กเกอร์เพิ่งได้รับมอบสิ่งของบางอย่างที่เขาชอบพออย่างมาก จนหัวเราะออกมา มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อโจ๊กเกอร์โดยเฉพาะ และเขาก็รักมันมาก มันคืออะไรกันแน่ เขาเดินมายังรถลีมูซีน ซึ่งปรับปรุงใหม่ให้ออกมาในสไตล์ของโจ๊กเกอร์ พร้อมสั่งให้คนขับนั้นขับรถเดินทางไปยังโรงงานเอชเคมิคอลเพื่อไปต่อสู้ฉากสุดท้ายที่เขาได้เตรียมการไว้ รถออกเดินทาง โจ๊กเกอร์นั่งชมรอบเมือง เห็นความสวยงามจากสงครามที่เขาเป็นคนสร้างขึ้น เขาเล่าให้คนขับฟังถึงสิ่งที่ Batman พยายามทำ มันพยายามสร้างเมืองใหม่ขึ้นมา พยายามจะรักษาสิ่งที่เมืองควรจะเป็น และ Batman ก็มาพลาด ตรงที่หน้ามืดตามัว มองไม่เห็นธาตุแท้จริงๆของเมืองนี้ มันไม่ได้ต้องการการเปลี่ยนแปลงอะไรหรอก เพราะว่ามันคือเมืองที่อันตราย และพร้อมจะฆ่าฟันกันทุกเมื่อ มันคือตัวตนที่แท้จริงของชาวเมืองก็อตแฮม โจ๊กเกอร์ได้มอบความโกลาหลแบบอิสระเสรี และดูสิ่งที่พวกมันทำกันสิ ฆ่าแกล้งกันอย่างสนุกสนาน มันช่างสวยงามจริงๆ ขณะเดียวกัน คลาวฮันเตอร์ได้ฆ่าตัวตลกไปอีกหนึ่งคน เขามองรถโจ๊กเกอร์วิ่งผ่าน และโยนศพตัวตลกนั้นทิ้งลงจากตึก เมื่อโจ๊กเกอร์เดินทางไปถึงเอชเคมิคอล ยังไม่ทันได้ทำอะไร คนขับรถก็โดนเขายิงตายคาที่ จากนั้นก็มีโทรศัพท์ติดต่อมา นั่นคือพันช์ไลน์เอง เธอสามารถหนีออกมาจาก Batman กับฮาร์ลี่ได้ และมารายงานความล้มเหลวของตัวเองที่ปล่อยให้ Batman เล่นงานเธอ แถมยังไม่สามารถฆ่า Batman กับฮาร์ลี่ได้สำเร็จ เกือบโดนตำรวจจับตัวไปอีก ยังดีที่มีคนไปช่วยเธอเอาไว้ พันช์ไลน์บอกให้โจ๊กเกอร์ระวังตัวนะ เพราะตอนนี้ Batman น่าจะกำลังเตรียมการสวนกลับเพื่อยึดเมืองคืน แต่โจ๊กเกอร์เขารู้อยู่แล้วแหละว่า Batman จะทำอะไรต่อ เขาอยากให้ Batman มาเอาคืน เพราะนี่คือเวทีใหญ่ที่เขาเตรียมไว้ให้ จากนั้นก็เดินเข้าไปในโรงงานเอชเคมิคอลสังหารลูกสมุน ทีละคน ทีละคน พร้อมกับประกาศออกไป ให้ทุกคนนั้นฆ่าคนซะ ศพทุกศพจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญ หรือถ้าหากว่าสามารถฆ่าพวก Bat Family ได้ จะให้ศพละล้านเหรียญเลย โจ๊กเกอร์บอกพันช์ไลน์ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เขารู้หมดไส้หมดพุงว่า Batman จะทำอะไร จะทำที่ไหน จะทำเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้โจ๊กเกอร์ขอเวลาใส่ชุดใหม่ที่เพิ่งได้มาก่อนนะ ขณะเดียวกัน Batman ก็รู้ดีว่าเขามีเวลาไม่มาก โจ๊กเกอร์รู้จักเขาดี และรู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อไป และนี่อาจจะเป็นสิ่งที่โจ๊กเกอร์ต้องการก็ได้ มันต้องการให้เขาเอาครอบครัวของ Batman มาลงในสงครามนี้ เพื่อที่จะได้ทำร้ายคนที่ใกล้ชิด Batman แต่พวกเขาก็ดีใจที่ทุกคนมารวมกันที่นี่ Batman กำลังคุยกับครอบครัวของเขา ทั้งเรดฮูด ดิกเกรสัน ซิกแนล ออฟาน สปอยเลอร์ แบทเกิร์ล มีตัวแถมมาอีกคนหนึ่งก็คือฮาร์ลีย์ควิน Batman กล่าวคำขอโทษที่ก่อนหน้านี้ความคิดของเขานั้นไม่ชัดเจน แล้วก็ดันผลักไสทุกคนออกไปจากเมือง ช่วงเวลาปีก่อน ทุกคนต่างมีชีวิตที่ยากลำบาก และเขาก็น่าจะเรียกให้ทุกคนกลับมาตั้งแต่เรื่องนี้เกิดขึ้น แต่ต่อจากนี้เขาจะเป็นคนที่ดีขึ้น และเมืองของเราก็ตกอยู่ในความโกลาหล โจ๊กเกอร์มันใช้ทุกอย่างที่ตระกูลเวนสร้างมา ทำร้ายเมืองนี้และมันก็แย่ลงเรื่อยๆ ตอนนี้ด้านแบทวูแมนได้ร่วมมือกับตำรวจ บุกยึดเวนเอ็นเตอร์ไพรส์และตัดการส่งอุปกรณ์อาวุธให้กับพวกแก๊งต่างๆในเมือง ส่วนลูเชียสฟ็อกได้รับการช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อย สิ่งที่ต้องทำคือยับยั้งไม่ให้ประชาชนในเมืองไปดูหนัง ตอนนี้มีการจัดฉายหนังทั่วเมืองไปหมด ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่โจ๊กเกอร์ต้องการฆ่าประชาชนจำนวนมากในการต้อนทุกคนให้มายังโรงหนัง Batman คิดว่านี่อาจจะเป็นการขอที่มากไป แต่เขาก็เชื่อใจทุกคนให้ร่วมมือกันเพื่อนำเมืองนี้กลับมา ส่วนตัวเขาเองจะเดินทางไปยังเอจเคมิคอลเพื่อจบเรื่องราวของทุกสิ่ง ฮาร์ลี่บอกว่าเธอจะไปด้วย เธอจะได้ฆ่าโจ๊กเกอร์ทิ้ง เดี๋ยวนะ คนในนี้เขาไม่พูดกันเรื่องฆ่าคนนะฮาร์ลี่ Batman บอกไม่มีทางเกิดขึ้นหรอก อ้าว ไงงั้นล่ะ เพราะการฆ่าโจ๊กเกอร์คือเหตุผลเดียวที่เธอมายอมร่วมก๊วน Bat Family ครั้งนี้ ทิมเลยแซวไปครับว่าใครบางคนในนี้คงต้องกลับไปอาคัมแล้วเหรอมั้ง ฮาร์ลี่เลยสวนกลับ ไม่มีใครถามเธอนะไอเด็กเป็ด เด็กเป็ดคือเขาล้อถึงฉายาของทิมที่อยู่ใน Young Justice ที่โดนเรียกฉายาใหม่ว่า Drake แทนโรบินอยู่ชั่วคราวครับ เพราะว่าคำว่า Drake นอกจากเป็นนามสกุลของทิมเดรกแล้ว ยังเป็นชื่อของประเภทเป็ดที่มีนิสัยดุร้ายครับ แบทเกิร์ลพูดขึ้นเลิกเถียงกันได้แล้วนี่ไม่ใช่เวลานะไม่ทันไรตึกไกลออกไปสมุนตัวตลกได้ยิงบาซูก้าเข้ามายังแบทแฟมิลี่แบทแมนรีบคว้าแบตตาแรงและปามันออกไประเบิดบาซูก้าได้ทัน สปอยเลอร์และออฟานจึงรีบไปจัดการสมุนรายนั้น ดูเหมือนพวกตัวตลกจะเริ่มแห่มากันแล้วมันคงรู้แล้วสินะว่าแบทแฟมิลี่มาอยู่ในเมืองแบทเกิร์ลขอแยกตัวไปที่ฐานทัพคล็อกทาวเวอร์เพื่อดูแลข้อมูลเป็นหูเป็นตาให้ทุกคนส่วนไนท์วิงจะเป็นผู้นำทัพภาคสนาม ดิกเลยบอกให้บรูซไปจัดการโจ๊กเกอร์เถอะไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวในเมืองพวกเราจะจัดการเองบรูซเลยบอกว่าถึงยังไงเขาคิดว่าตอนนี้สมควรแก่เวลาที่ดิกจะเปลี่ยนเสื้อกลับไปใส่สีดั้งเดิมของเขานั่นก็คือชุดไนท์วิง เพราะว่าจากเหตุการณ์ก่อนหน้าดิกโดนยิงเข้าที่หัวจนเขาความจำเสื่อมและละทิ้งตำแหน่งไนท์วิงไปชั่วคราวแต่ตอนนี้ความทรงจำกลับมาแล้วตำแหน่งนี้ก็สมควรจะได้รับคืนไป ดิกซึ้งน้ำใจบรูซมากบรูซจึงบอกว่าเขาดีใจนะที่ได้ดิกคนเดิมกลับมาแต่ดิกก็อดห่วงไม่ได้หากหยุดโจ๊กเกอร์ได้สำเร็จแล้วเรื่องทรัพย์สินของเวนล่ะเราจะทำยังไงกับมันบรูซจึงบอกออกไปเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนจัดการโจ๊กเกอร์ให้ได้ส่วนเรื่องเงินเราค่อยมาว่ากัน อีกด้านแคทวูแมนได้โน้มน้าวให้ริดเลอร์กับเพนกวินออกมาจากหลุมหลบภัยทั้งสามเดินทางมายังสำนักงานของอันเดอร์โบรกเกอร์หรือฮาลานเกรฟโดยเธอหวังจะโจรกรรมเอาทรัพย์สินของบรูซเวนให้กลับมาและแบ่งบางส่วนให้กับผู้ช่วยเธออีกสองคนเป็นค่าจ้างของทั้งสอง ไม่นานแบทแมนได้เดินทางมาถึงเอเชมิเคิล แต่บรรยากาศด้านหน้าก็รู้สึกถึงภัยอันตรายศพคนขับรถนอนกองอยู่กับพื้นแสงไฟส่องยินดีต้อนรับแบทแมนเข้าสู่ฉากสุดท้ายของหนังเรื่องนี้แต่แล้ว ฮาร์ลี่เธอโผล่มายิงใส่แบทแมนซะงั้น หน้าตาของเธอโกรธมากต่อว่าแบทแมนนี่เธอลงทุนช่วยแบทแมนไปทำไมครั้งแล้วครั้งเล่าแบทแมนนายมองไม่เห็นหรือไงว่าต้องแก้ปัญหาตรงไหนคืนนี้มันถึงเวลาแล้วที่เรื่องราวของโจ๊กเกอร์ต้องจบลง แบทแมนรีบมารวบตัวเธอและตะคอกใส่เขาให้เธอทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ฮาร์ลี่ตอบกลับการจับโจ๊กเกอร์เข้าคุกมันดีเกินไปสำหรับเขามันไม่พอที่จะหยุดยั้งเขาแล้วเธอน่าจะปล่อยให้แบทแมนติดพิษตายซะยังดีกว่าเธอคิดว่าแบทแมนจะคิดได้เสียอีกนายก็รู้อยู่แก่ใจเหมือนที่ทุกคนรู้พอล้มเขาได้โจ๊กเกอร์ก็จะกลับมาอีกคราวหน้าแบทแมนจะยอมให้โจ๊กเกอร์ฆ่าผู้คนในเมืองนี้อีกเหรอหรือว่าต้องการให้มีคนอย่างพันช์ไลน์เพิ่มอีกหรือไงตอนนี้แบทแมนสามารถปราบเธอได้เธอรู้ดีแต่เธอมีข้อเสนอหากคืนนี้โจ๊กเกอร์ฆ่าแบทแมนได้แล้วก็เธอขอเป็นคนจัดการโจ๊กเกอร์เองให้สิ้นซาก จบทุกอย่างตรงนี้ที่นี่คืนนี้ และเธอไม่สนด้วยไอ้กฎห้ามฆ่าบ้าบอของ Batman จะตามมาจัดการเธอทีหลังก็ได้ เพราะหากโจ๊กเกอร์หลุดไปได้อีก คราวนี้ต้องมีคนตายเพิ่มอีกแน่ และเธอจะยิงเขาให้ตายเอง ถึงอย่างนั้น Batman ปฏิเสธเสียงแข็ง ไม่มีทางที่เขาจะให้ฮาร์ลี่ฆ่าคน งั้นจัดการเธอซะเลยตอนนี้ ให้เธอหมดสภาพจนไม่สามารถทำอะไรได้ ขอร้องล่ะ อย่าให้ทุกอย่างมันวนกลับมาเหมือนเดิม เปลี่ยนสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นเถอะนะ มันควรจะจบได้แล้ว Batman ไม่สนใจ เขาเดินเข้าไปในเอจเชมิเคิลเพียงลำพัง แค่ย่างกายเข้ามา ความเงียบ เสียงท่อ เสียงสะท้อนเครื่องจักร ก็ทำให้รู้สึกความน่ากลัว มีบางอย่างซ่อนกายอยู่ที่นี่ Batman เรียกหาโจ๊กเกอร์ เขามาถึงแล้ว แล้วมันจบลงแล้วโจ๊กเกอร์ อีกไม่นาน พวกเขาจะได้เมืองคืนมา หากมีลูกไม้อะไรจะมาเล่นกับเขาแล้วก็ จัดมาเลย เขาพร้อมเสมอ โจ๊กเกอร์ตอบรับ จริงเหรอจ๊ะ มีร่างของชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหา Batman ด้วยความมืดทำให้เขามองเห็นไม่ชัด แต่เมื่อแสงของดวงจันทร์ส่องลงมากระทบโดนร่างของชายผู้นี้ Batman ถึงกับตกใจอย่างสุดขีด นี่มันอัลเฟรด ไอ้โจ๊กเกอร์ไปเอาศพอัลเฟรดมา และควบคุมโดยแก๊สของเดอะดีไซเนอร์
นายท่านบรูซ
ไม่ นี่มันไม่จริง มันต้องเป็นภาพหลอนใช่ไหม เสียงโจ๊กเกอร์ดังมาจากข้างหลัง เห็นไหมบรูซ ฉันบอกแกแล้วว่าแกไม่พร้อมสำหรับเรื่องนี้หรอก ในตอนหน้าพบกับสรุปเรื่องราวทั้งหมดของ Joker War ในตอนอวสานของอีเวนต์นี้ครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปของ DC Universe Club เมื่อเราอัปโหลดได้ทันที และยังมีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจในช่อง สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ